วันนี้แม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการขยายทำจำนวน คะน้าใบหยิกกันนะจ๊ะ หรือเรียกว่าเคลจ้ะซุปเปอร์ราชินีผักเนาะ เราก็ปลูกสองต้น อึ๊บ อันนี้เราก็ปลูกไว้แล้วก็เอาไม้ค้ำเขาไว้นะจ๊ะ เอาฉี่วัวใส่แล้วก็เอาฟางมาคลุมจ้ะ เศษข้าวเศษอาหารหรือใบพุงใบพักที่เราลิออกเนาะเราอย่านำไปทิ้งนะจ๊ะ อย่างเช่นตรงนั้นจ้ะใบตะไคร้ที่เราตัดออกจากกอตะไคร้เราก็จะคลุมดินจ้ะเพื่อที่จะให้จุอ่าดินของเรามีจุลินทรีย์ที่ดีนะจ๊ะรักษาความชื้นให้อ่าไส้เดือน ไส้เดือนได้อ่า สร้างอาหารพรวนดินอยู่ในดินจ้ะเนี่ยไส้เดือนจะเต็มเลยนะแม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็จะนำ อ่ามาปกปกไว้จ้ะฟางเฟิงเศษยงเศษยานี่อันนี้ก็จะเป็นไอ้ขึ้นฉ่ายเนาะ เนี่ยจ้ะ ถ้าเราอยากให้เขามีหลายๆต้นเนาะ ต้นนี่เรามาปลูก ตอนแรกอ่ะเราไม่ได้เอาออกมามาหาแดดเนาะเขาก็จะเอ็นยาวๆแบบนี้จ้ะ ทีนี้เสร็จแล้วแม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็ เอามาปลูกปุ๊บ อ่าโคนต้นเขาจะอยู่ตรงนี้เนาะเขาก็จะเอ็นไปทางนี้จ้ะเขาจะล่มตัวลงไปเนาะ พอพอเขาชูชูขึ้นมาได้ตรงนี้เขาก็ออกแขนงเราก็ได้เพิ่มมาอีกต้นหนึ่งจ้ะนี่จ้ะ เนี่ยแขนงต้นนี้มาจากต้นนี้นะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากให้เขาอ่ามีหลายๆกิ่งไม่ใช่กิ่งเดียวแบบต้นนี้เนาะต้นนี้เราลองเปรียบเทียบดูเนาะว่าเราปลูกไว้กิ่งเดียวจ้ะทีนี้เสร็จแล้วแม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็เลยเด็ดยอด เด็ดวันนั้นไม่มีผักจิ้มเนาะมีน้ำพริกไม่มีผักจิ้มก็เลยเด็ดยอด พอเด็ดยอดเด็ดยอดไปจิ้มแล้ว เกิดอะไรขึ้น เนี่ยทุกคนดูเห็นไหมนี่ ออกมาหนึ่งแขนง สองแขนง นี่จ้ะนี่อันนี้อีกแขนงหนึ่งอันนี้อีกต้นหนึ่งสาม สี่ ห้าหก หกต้นแล้วเนาะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสองแขนงจ้ะเรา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 เด็ดยอดออกเขาก็จะสามารถแตกออกมาได้อย่างนี้ที่นี่แขนงน่ะแขนงเล็กๆน่ะถ้าเขายืดยืดออกมาได้สักประมาณ อ่าสามข้อนิ้วแบบนี้นะจ๊ะเราก็จะสามารถตัดไปชำ ตัดไปชำก็ขุยมะพร้าวได้เลยค่ะตัดไปชำก็ขุยมะพร้าวแล้วก็ทำการอบควบแน่นเนาะเขาก็จะสามารถออกรากแล้วก็เราก็สามารถขยายทำจำนวนได้อีกจ้ะเราก็นำไปปลูกเนาะจากหนึ่งต้นก็กลายเป็นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นเจ็ดต้นแปดต้นเก้าต้นสิบต้นได้เลยค่ะเราไม่ต้องอ่า อ่าซื้อแม่พันธุ์มาเยอะเนาะถ้า